มันถูกใจจริง
อ่ากำลังลองถ่ายทำ เอ็ม วี ครับ นี่นักร้องเรา
ถูกใจคักหลา
อันนี้มือกีตาร์ นักแสดง มือกลอง ช่างภาพ มือเบสครับ อันนี้ก็ นักร้องแรปของเราครับแรป
จะได้คอนเทนต์จะได้คอนเทนต์
พี่สาว
จะได้คอนเทนต์อีกแล้วจะได้อีกแล้วจะได้อีกแล้ว
มันถูกใจจริง โอ้ยอยากเป็นแฟน
ตากล้องตากล้องกำลังจัดการเตรียมการเตรียมกล้องอยู่ครับ นี่มือกลองยิ้มหน่อยครับนี่ บรรยากาศเย็นสบายดีครับ คือพวกเราอ่าตรวจ เอ ที เค กันทุกคนแล้วนะครับ ผ่านทุกคนครับถึงได้มาทำครับ นักร้องหิวข้าวอยู่ครับ มือกีตาร์ มือกีตาร์ครับ นักแสดง
ผมไหม บอกบอกผมไหมบอกผมไหม
อันนี้มือเบสชอบแสดงหน่อยครับอยากอยากชัดกับเพื่อน
บอกผมผมอ่ะผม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 ไม่แน่นี่ผมผมไม่แน่คือว่า
เอ่อหัวผมงอกครับ ผมงอก
หมูบอกผ่านเอาเว้ย